กราบสวัสดีอีกรอบพี่น้อง อี พี สองมาเด้อพี่น้องมาขนข้าวซอยแน่พี่น้องเอ้ยมาขนข้าว มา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 ขนข้าวขนข้าวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมามา จ้า
ฮึ
ปืนมันสิบ่อยากขึ้น
ก็กันมาลาลงทางลา
ฮึ
ไม่เดียวเดี๋ยวเพิ่งได้รอบ
เอาดูเนาะละสี่ละสี่ ละสี่มัดสี่มัด
แวดพลังแรงม้า
เมื่อยบ่พี่น้องเมื่อยบ่ ฉันก็จะโกรธเออ
ให้เดียว ให้เดียวเลย ได้สิบกว่ากระสอบ
ปัน
หัวฟัน ยังบ่เหลือ
ต้นม่วง
เมื่อยบ่พี่น้องเมื่อยบ่ ฉันก็จะโกรธเออ
ใช่ครับ ทุกไหวอยู่ อะไร ใช่ โอ้มัน
เจ็บแขน
ขั้นกลางมีเฮ็ดด้วยเฟรมก็ได้
มัดนี่ก็ได้แล้วสอบเนาะ
เฮ็ดแม่เนี่ยเฮ็ดคัดมาที่นี่แล้วเลยใช้มาเลยก็ว่าซอยได้ก็ว่าได้ อันนี้มันคันอันนี้พอดีเชียงโต
ขึ้นแล้วบ่ซิขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ๊ยตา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 ย พี่น้องซอยด้วย อู้หูหูหู เจ็บปวดกระดูก มันโพดมันโพเลยได้ โอ้ยเจ็บแขน แต่ว่าหลายคนตาย สองคนในย่ำได้สิแล้ว คนละกระเรียบเอารถไถมาตู้เอานั่นนี่เลย ลงบ่ได้รถก็ได้ เดี๋ยวพักโฆษณาก่อนพี่น้อง
ตังน้อยโพดเพราะ
จักพูดพูดถึงเทือกรถ
เฮ็ดแนวนี้รถก็คิดโลนสิมีแห้งอยู่
มึงกับทั้งแล่นเอาทิพย์
โอ้ย
งานมึงกับบรถที่เจ้า
เฮ็ดกระต่ายไว้
แล่นนะ
จนหอบพี่น้อง จนหอบ โอ้ย สิแล้วแล้วพี่น้องสิแล้วแล้วให้นะ เมาให้นี่ต่อบัดนี้พุ่น ซุนเจ้าเบิ่งพรเขา นี่แต่ว่าหลายคนพี่น้อง ลูกหลานนำพี่น้องมาซอยลูกหลานนางแล้วก็อ้ายลำไยกับเมีย สาวฝนกับสามีเพิ่นพี่น้อง แล้วก็สาวทิพย์ หอบย้อนเนี่ยเจ้าไปกลับ ย่างไปกลับไปกลับไปกลับ ให้นี่ต่อพี่น้องบัดนี้ให้นี่ต่อ
ให้เนี่ย
ให้ตัวนี้ก็
โฆษณาก่อนพี่น้องเอ้ย
ให้ตัวนี้ก็เอาขึ้นมานี่
เออมันไก่เนี่ยก็เอาคืนนี้ผัดพวกไก่ก็เอาคืนพูด
<laughs> หันเด้แล้วล่ะ อืม แล้วล่ะ
สำเร็จให้หนึ่งยังให้หนึ่ง
อืม
จักโมง บ่มีเฮงสิโมง
เพิ่นบ่เห็นเก่งเนาะ อ่ะแล้วล่ะ
คนนี่แหละเก่งกว่า
<laughs> เพิ่นสิหลายส่ำได้พรเขา
ปวดเลย
กินยาแก้ปวดเลยมื้อแลง
แล้วจังโมงแล้ว
ตอนนี้บ่
ฝนไหม สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที
จะลงมาคน เอาโจ๊กมาแปลงกูเอาแล้วเฮ้ยมันเมื่อยทั้งนั้น
กองเขาให้หนึ่งพี่น้อง
ซ้ำเลยว่างานกับเบิ้งนี่มันว่า
ได้แล้วนี่สิบห้า
สิบห้าสอบบ่
เขาจะพักเที่ยงกินเขาก่อนพี่น้อง พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำก่อน
บ่เอาเด้อว่าซั่นบอก
บ่ไหวได้พี่น้อง
ตายเก่งตา
เมื่อย
ไงบอกพี่น้อง
พี่น้องเมื่อยบ่บ่
<laughs> พี่น้องเมื่อยคือซุมข่อยบ่
คอยนะ
ซุมข่อยบ่ได้เมื่อย
คนขึ้นทางนี้ใช่บ่
คนสายเมื่อยแหละ
พักแล้วสิบเอ็ดโมงเลย สิบเอ็ดผมบอก
แม่กินอดทันแล้ว
สิบเอ็ดโมงเลยเด้
โอ้ยบ่ได้ว่ายาก
แล้วก็พักผ่อนเลย ผมเอง
ข้าวปุ้นแล้วแล้วบ่
แล้วอยู่ดอกมื้อนี้
เพิ่งเขาเอารถลงมาได้อยู่ดอก
ปั่นเลย แล้วเราก็ปั่นเลยพี่น้อง
เป็นคนไก่เลยเมื่อนี้ผู้แค้นพยาโปรด
<laughs>
งานเร่งงานเร่ง
มันบ่แม่นให้น้อยๆเนาะพรเขาก็บักหลายมัน
ท้องรถอยู่แล้ว
พรเขานะ
โอ้ยสิได้
เออ พรเขามันบ่แม่นน้อยๆใด
นั่นน่ะ
เบิ่งแหน่พรเขานะ
ผมก็สิได้ไล่ถ้าเขาให้ที่เขาเก็ตรถผมว่าสัก สิได้ไล่
บ่เบิ่งเบิ่งพรเขา
ระดับสาม
เขาลำไยอัน
จะว่าจักสิบ
นี่เนาะ
ส่วนอันนี้คือไห่ ไห่ลุ่มพี่น้อง มีแต่นักๆเลยพี่น้อง มีแต่นักๆ เป็นหมากเป็นห่วงคือหยังที่ชิมเจ้าเบิ่ง บ่ได้มีหมากลีบเลยพี่น้อง บ่ได้มีห่วงลีบ ใครแต่ว่าล่มอยู่พี่น้อง ล่มแห้งอยู่ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวปุ้นมื้อนี้มากินข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้นน้ำยาป่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดน้ำยาป่าพี่น้อง
เอาเฮาแล้วเฮาว่าได้ได้สิบสอบจ้ะ
ขึ้นไปกินข้าว อืม แล้วก็ลงมาค้นใหม่พี่น้องรอบแรก
บ่ายโมง
แล้วอยู่ดอกมือนี่ แป๊บเดียวเอง
ปั้นเลย
<laughs> ขนาด ขนาดมื้อเช้านี่ที่มัดก็ยังแป๊บเดียวพี่น้อง
อยากไปทันวันเกิด
<laughs> บ่ได้ไปซ้ำ ซุมเฮาบ่ได้ไปซ้ำ
ไปพี่น้องเอ้ยคำพักผ่อนกินข้าวกินน้ำ
<laughs> กินข้าวกินน้ำพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาสู่ใหม่มื้อแลงพี่น้อง ก็ถือว่าไวอยู่มื้อเช้านี่มัดกันเนาะ ทั้งมัดทั้งคนไวอยู่พี่น้อง
เอาลูกเอาเต้าเอาลูกเอาเต้า
จ้ะไปไป
น้ำแล้วก็
ลงมา
ฮู้ฮู้ต้นนั้นเด้ที่ตุ้ยๆเห็นน่ะอยู่หันก็ฮู้บักเกี้ยงมัน
โอ้ยมาหา
เออนี่เกี้ยงดีกบได้นี่ กบได้ฮะ
ลงปุ๊บลง
เออฮะ กบได้ฮะ ถือเสียมมามึงได้ฮะ ไปกินข้าวไปกินข้าว
น้ำหอมแล้วบ่
ลูกชายข่อยก็มาได้พี่น้อง
อืมหอมเลยเด้อจีไล่ๆนั่นนี่ก็หอม
น้องคันเทนาก็มาพี่น้อง
คันเทนา
น้องคันเทนาก็มา
ไอ้คันแท้เหรอ
นี่
คันแท้
น้องคัน
คันจี คันจัง คือ คือคันจังนี่คือคือญี่ปุ่นเหรอคันจังเกา
ข่อยอุตส่าห์บ่กินข้าวมื้อเช้าข่อยสิท่ากินข้าวปุ้นพี่น้อง ท่ากินข้าวปุ้นเราเฮ็ดน้ำ
โอ้เฮีย
เราเฮ็ดแต่น้ำยาป่าวะ
น้ำยาป่าจ้าโอ้ยหันแล้วก็เมื่อยเพราะแห้ง
น้ำยาป่าพี่น้องน้ำยาป่าปลานิลน้ำยาป่าปลานิลพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน
อ๋อ
ขอบคุณขอบคุณพี่ดอกเด้อที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามแล้วพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบพี่น้องเนาะป้าป้ามาเด้อมากินข้าวปุ้นน้ำกันไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
มาลุ้นกันว่าจะได้จักสอบของยายนี่ลุ้นสามสิบนะพี่น้อง สวัสดีจ้า คันแทไปเมื่อโลก